ตลาดเนี่ยทาง ASL มองดัชนีแนวรับอยู่บริเวณ หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ เนี่ยเป็นแนวรับ แต่วันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งของตลาดก็คือ ปริมาณการซื้อขายนะฮะวันนี้อยู่แค่ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง
อื
อืม
นี่ขนาดมีหุ้นตัวใหญ่ๆบวกหมดแล้วนะฮะ
ม อืม
ครับ
เห็นไหมฮะปริมาณการซื้อขาย สี่หมื่นสองพัน เหมือนกับเอ่อนี่ขนาดเอาหุ้นตัวแม่เหล็ก ของตลาดขึ้นมาแล้วด้วยนะ
ครับ
บวกมาเพียงแค่หนึ่งจุดเท่านั้นเองนะเอ๊ะแล้วทำไมพวกนี้บวกอยู่เนี่ยปตท.สผ.แอดวานซ์เดลต้า จี พี เอส ซี แบงก์กรุงเทพไทยพาณิชย์บ้านปูบวกหมดเนี่ยเอ๊ะแล้วมันมีหุ้นตัวไหนนะที่มันไปทำให้ดัชนีไม่สามารถขึ้นได้อย่างนี้
ครับ
หรือมันไม่ได้มากอันนี้อันนี้เป็นประเด็นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวปริมาณการซื้อขาย
อืม
สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน เนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าจะเล่นไปจนถึงระดับ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนการเฝ้ารอนะถ้าเฝ้ารอแล้วเนี่ย ผมคิดว่าหุ้นที่มีลักษณะอ่อนตัวอย่าง เอ โอ ที เนี่ยผมว่าน่าสนใจ นะน่าสนใจน่าน่าเก็บน่าทนุถนอม
อืม
น่าทนุถนอมราคาต่ำอยู่แล้วงาน research เมื่อเช้านี้ออกมาให้รับ เอ โอ ที นะเมื่อเช้านี้นะรับระดับราคาเจ็ดสิบสองบาทเนี่ยลงไม่ถึงอ่ะนะฮะเอาละฮะวันนี้เนี่ยหุ้นภาคบ่ายนั้น
ครับ
เจ ดับเบิลยู ดี ฮะ เจ ดับเบิลยู ดี นั้นเป็นจุดรับที่งาน research ออกมานะครับในแง่ของจุดรับเนี่ยแนวรับอยู่ที่ระดับ สิบเก้า บาทนะ สิบเก้าบาทแปดสิบ นะครับแล้วก็จุดต้านอยู่ข้างบนเนี่ยยี่สิบเอ็ด บาท
อืม
นะครับ เจ ดับเบิลยู ดี อีกตัวหนึ่ง เอ ยู อาร์ เอ เอ ยู อาร์ เอ เนี่ยระมัดระวังนิดนึงใครที่เล่น เอ ยู อาร์ เอ เนี่ยต้องเป็นผู้เล่นเก็งกำไรจริงๆเพราะเล่นกับความเสี่ยงในแง่ของตัวทองนะครับราคาทองเพราะนั้นต้องเป็นนักเล่น
ครับ
นักนักกล้าได้กล้าเสียนะครับถ้าดูอย่างหนึ่งก็คือด้วยช่วยกรุณาดูพอจะซื้อแล้วเนี่ยดูราคาทองนิดหนึ่งตอนนี้ทองยังแกว่งนะเพราะคืนนี้อาจจะมีตัวเลขอะไรที่ออกมาแล้วทำให้ระบบเศรษฐกิจมีลักษณะอ่อนตัวลงไปนะฮะแต่ เจ ดับเบิลยู ดี น่าสนใจกว่านะน่าสนใจกว่านะในแง่ของการลงทุนส่วนหุ้นในกระดานที่มีลักษณะการเหวี่ยงเนี่ยนอกจากตัว เอ โอ ที แล้วเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจในหุ้น อี เอ
อืม
อืม
อี เอ เนี่ยมีเรื่องมี
ครับ
story เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ครับ
นะแล้วระดับราคาหุ้นเนี่ยไม่ยอมไป นะผมว่าน่าจะเก็บสะสมที่ระดับราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักแปดสิบเจ็ดบาท จนถึงเนี่ยต่ำสุดถ้าเอาเอาแบบ conservative เอาแบบง่ายๆไม่ต้องกลัวตกรถหรือ กลัวไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ของ แปดสิบบาทนะฮะแปดสิบบาทใจเย็นนะฮะในสัปดาห์นี้ถ้าผมคิดว่าไม่ได้เห็นได้เห็นนะฮะแปดสิบห้าบาทน่าจะได้เห็นแล้วล่ะแล้วที่แปดสิบห้าบาทเนี่ยมีแกป เก้าสิบห้าบาทน่าจะทำได้สักสิบบาทต่อหุ้นเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วใน อี เอ นะฮะเป็นหุ้นที่น่าสนใจที่น่าจะเก็บรักษาในพอร์ตสำหรับการลงทุนเพราะว่าเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐาน ผลการงาน ในแง่ของสิ่งที่เกิดขึ้นคือข่าวในแง่ของอะไรนะฮะแบตที่จะได้รับอุดหนุนนะครับก็ก็เป็นที่น่าสนใจฮะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะให้เก็บผมชอบหุ้นใหญ่นะยอมแพ้หุ้นบาทหนึ่งหุ้นบาทหนึ่งมันเสียวอะนะเคาะแป๊บเดียวก็ขึ้นเคาะแป๊บเดียวก็ลงกลัวนะกลัว
ครับ อื ม
ผมกลัวใจจริงๆกลัวใจจริงๆนะฮะก็โอเคครับวันนี้ก็มีหุ้นสองตัวที่เรียนแนะนำกับ เจ ดับเบิลยู ดี ในแง่ของงาน research นะฮะผมคิดว่ามองจากสภาพตลาดคืนนี้คงไม่มีอะไรอ่ะ ดูจากตลาดต่างประเทศทั้งหมดแล้วเพียงแค่แกว่งตัวแคบๆแล้วก็คงจะดูในแง่ผลการงานมากกว่านะเอาหุ้นในหลายตัวก็ออกผลการงานมาก็ได้เห็นแล้วบางตัวดีบางตัวไม่ดีเดี๋ยว
ครับ
ครับ
ในสัปดาห์หน้านี่วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะสัปดาห์หน้าบวกอีกเจ็ดวัน ก็ประมาณยี่สิบกว่าแล้วผลการงานคงได้เยอะแล้วเดี๋ยวไว้วันนั้นเนี่ยจะเอา หุ้นที่มีผลการงานดีในหลายๆกลุ่มเอามาเรียนให้ทราบแล้วกันนะวันนี้ผมคิดว่าคงเป็นการแกว่งตัวแคบๆให้ข้อสังเกตว่าอย่างหนึ่งใครจะซื้อเพิ่มมาก
อืม
ก็รอระมัดระวังปริมาณการซื้อขายหน่อยอย่างที่ทั้งสามท่านพิจารณาเมื่อกี้เนี่ยฮะว่าเอ๊ะ
อืม
ใครทำอะไรอยู่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ครับ
อ่าผมคิดว่า foreign foreign น่าจะคือ foreign มีนิสัยอย่างหนึ่งฮะ foreign มีนิสัยแท้จริงอย่างหนึ่งคือกองทุนในบ้านเราเนี่ยมีนิสัยขายจริงอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
ขายแล้ว short ลงมาแล้วซื้อนั่นคือกองทุนบ้านเราแต่ foreign มีนิสัยอย่างหนึ่งคือขี้กลัวฮะข่าวอะไรยังไม่ชัดเจนเขาไปก่อนเพราะเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะกลับมาซื้อแล้วไล่ระดับราคาขึ้นได้เขาเขา
ครับ อืม อืม
อืม
เงินเยอะนะฮะก็นั้นก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันวันนี้ สี่หมื่นสามพัน เองเดี๋ยวขอให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนนะในพฤหัสคงจะเห็นอะไรดีมากกว่าวันนี้ครับผมนะครับ
ครับ
อืม
โอเคนะ
ครับพี่
อืม
ครับ
พี่สุเชษฐ์ครับพอดีตัว
จ๋า จ๋า
Global ครับเห็นราคาปรับตัวลงเยอะอะครับวันนี้
เออ เออผม
มันกังวลเรื่องไตรมาสสี่ที่ต่ำกว่าคาดไหมครับแล้วพี่สุเชษฐ์มองยังไงครับผม
ผมผม ใช่ใช่ เออเป็นอย่างนี้ฮะ ได้มีโอกาสนั่งทานข้าวกับผู้บริหารนะฮะก็ถามเหมือนกันว่ายอดขายในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะท่านก็
ครับ
มองว่ามันเป็นเรื่องของ seasoning ฮะ
อืม
เป็นเรื่องของ seasoning นะที่ที่กระทบกับตัวตัวของอุตสาหกรรมนะพูดถึงอุตสาหกรรมนะฮะไม่ได้พูดถึงตัวหุ้นนะฮะเราพูดถึงอุตสาหกรรมว่าอุตสาหกรรมเนี้ยใน
ครับ
seasoning เนี้ยนะปลายปีจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็จะดีในไตรมาสหนึ่งฮะ
อื
ไตรมาสหนึ่งจะดีขึ้นเพราะนั้นถ้าใช้กลยุทธ์ของการถอยรับเพราะว่าภาพนี้ไปแล้วเนี่ยไตรมาสหนึ่งจะออกก็คือสิ้น
ม
สิ้นเดือนอ่าสิ้นเดือนอะไรฮะสิ้นเดือน มกราคมกุมภาพันธ์มีนาสิ้นเดือนมีนาเนี่ยผลการงานดีขึ้นยอดขายก็คงจะกลับมาในทิศทางที่ดีขึ้นบ้าง
อืมครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยคิดว่านี่มีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ โครงการที่ผมก็ไปใช้โครงการนี้อยู่เหมือนกันนะช็อปดีมีคืน
ครับ
สามหมื่น บาท สี่หมื่น บาทเนี่ยนะฮะมันจะทำให้กลุ่มนี้ได้รับผลพวงบ้างก็ ถอยรับฮะ
อืมครับ
ราคาหุ้นที่ถอยรับที่สำคัญเนี่ยสิบเก้าบาทราคาข้างบนเนี่ยยี่สิบสามบาทยี่สิบสี่บาทเป็นราคาเป้าหมายของ Global ครับโอเค
อืม
อืม
ครับผม
ครับผมเอ่อดู
โอเคนะครับ
ตลาดนี้เงียบแบบนี้พี่พี่เชษฐ์ถามนิดนึงครับว่าดูแล้ว
อืม
ฝรั่งเองเขายังจะขายต่อไหมฮะสัปดาห์นี้
เอ่อมีโอกาสมีโอกาสเพราะตัวเอาเอาเข้าจริงๆในแง่ของ fact ผลการงานนะ เราพูดถึง fact ของผลการงานผลการงานที่ออกมาในรอบนี้เนี่ยไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยแจ่มมากนักนะไม่ค่อยดี
แฮปปี้ ไม่ค่อยประทับใจ
เออไม่ค่อยดีนะอ่าเพราะแต่แต่ต้องมองอย่างนี้ว่าโดยระบบเศรษฐกิจแล้วเนี่ยอ่าตอนนี้มันมีเรื่องที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ดีคือโอ้ไปไหนคนจีนเยอะ
อืม
เพราะนั้นตัว consumption ในการบริโภคเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นตั้งแต่ไตรมาสงบปีไตรมาสหนึ่งปีนี้งบปีไตรมาสหนึ่งปีนี้จะดีมาก
ครับ
พอไปถึงไตรมาสสองจะมันจะดีเพิ่มเติมมันจะดีกว่าปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะนั้นงบของครึ่งปีนี้ครึ่งปีหกหกเนี่ยจะดีกว่างบครึ่งปีหกห้า อันนี้จะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ระดับราคาหุ้นวิ่งได้แต่ตอนนี้ที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันเล่นปลายปีของงบของงบปีเพราะนั้นผล
อื
หกห้า
การงานมันยังไม่ดีแ
ม
อ่
ครับ
ต่พอปีหน้า
า
ครับ
แล้วมันน่าจะดีขึ้นยกเว้นอย่างเดียวถ้าจะผิดพลาดก็คือสงครามมีความรุนแรงมากขึ้น
ครับ อื
แค่นั้นเองนะเ
ครับ
ม
พราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ควรที่จะทำคือการวางกลยุทธ์คือหาหุ้นดีถอยรับเก็บ ตัว C ตัว consumption ตัว I investment การลงทุนยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ตัว C ตัว consumption ตัวอาหาร
อืม
ตัวการบริการจะได้รับผลพวงค่อนข้างมากหุ้นในกลุ่มเหล่านี้จะได้รับผลพวงค่อนข้างดีรวมไปถึงกลุ่มของอุ้ยบริการทั้งหมดโรงแรมคุณก็เห็นแล้วถ้าเราเอาโรงแรมขึ้นทุกตัวนะ
อืม ครับ
คุณจะเห็นว่าโอ้โหโรงแรมดีมาก
อ่า
นะเพราะฉะนั้นก็ตัว C ฮะตัว consumption ตัว commerce ตัว food อะตัวอาหารดีมากนะอีกกลุ่มหนึ่งอยากให้ขยับไปดูในกลุ่มของโรงพยาบาลผมกลัวว่าไม่เก็บโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลวิ่งจะวิ่งได้เร็วมากกว่านี้นะลองดูครับนะแต่ก็ต้องต้องเลือกหุ้นเราแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเราค่อยไปดูงานงานงบออกมาแล้วค่อยดูกันอีกทีก็ยังได้ครับผม
อืม อืม ครับผม ได้